เป็นคนดีอีกแล้วเหรอ ไม่เอานะ เออทำกันบ้านดีกว่าทำกันบ้านทำกันบ้าน นี่กันบ้านนะกันบ้านของพวกเราในวันนี้นะฮะอู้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 เข้าไป เออเข้าไป จุ๊บอ่าได้แล้วนะ นี่คนดับไฟงั้นเหรอ <laughs> นี่คนดับไฟก็ทำ quest นะฮะทำท่อนะฮะ ใครไปกินใหญ่รู้นะ <laughs> มินิเค้กมินิเค้กก็ไม่ค่อยน่าสงสัยนะ แต่ฟิลสีดำคนที่คิดเขาก็ไม่ค่อยน่าสงสัยเท่าไหร่ ดูจากทรงแล้ว คนเดิมเหรอ ลองแพทเหรอเคอร์ฟิลก็มาดูกล้องเหมือนเดิม คือเทเบิลเดี๋ยว เทอร์เทเบิลมันออกจากตรงนู้นได้ไงไม่ได้แต่ท่อแสดงว่าศพอยู่ห้องไฟแน่นอน แต่ จะ sabotage จริงเปล่าเฮ้ยไม่มีไม่มีในห้องไฟไม่มี แสดงว่าเคอร์ฟิวน่าจะดักท่อในห้องกล้อง แต่ว่าเมื่อกี้ผมเดินมา ไม่มีศพ โอเคนะไม่มีศพเราก็ข้ามไปแค่นั้นแหละนะเราก็ แค่นั้นแหละ นะ นะครับผมนะฮะ ตึ๊ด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  อืม เออโหวตกับใครอ่ะผมโหวตคือเทเบิลเพราะน่าสงสัยเขาจะพยายามมุดท่อ อืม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  อ่า
ไอ้ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
นี่เกมคนนั้นโดนโหวตมากสุดอ่ะ อืม สองโหวตเนี่ยรวมผมด้วยต้องเป็นคนหนึ่งโหวตแน่นอนเลย เมนตี้เค้กเป็นอีกรอบหนึ่งแน่เลย นะ ดักมุดท่อ Sunny Pants เนี่ยเดินไปเดินมาเนื้อเขาเป็นมือใหม่หรือเปล่านะตอนที่แล้ว หรือ Sunny Pants ไม่ได้เป็น รู้แต่ รองนีไมส์เนี่ย รองนีไมส์เนี่ย อุ้ยเห็นนะ จูลี่โจ๊กเหรอ ไม่น่าเป็นนะอ้าวคนโหวตศพสี โมแฟนโมฟางโมแฟนตายแล้ว ครูเทเบิลแน่เลย <laughs> เราก็จะมาโหวตคนที่ชื่อว่า แตมตระดำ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 รำดำดำรำดำแตมแตมแตติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก โจ๊กกี้สไลดิ้งโอเคโหวตคูเทเบิลครับ โหวตคูเทเบิลโหวตทำไม โหวตอะเออ หลุดไม่นะ ตาตานี้ บอกเลยนะว่า ขอให้เล่นบ้างเถอะตาที่แล้วหลุดแต่ตาเนี่ยไม่หลุดแน่นอนนะฮะ นะฮะ วันนี้บอกเลยนะว่าชิวๆห้านาที คิดสั้นๆเนาะ นะเดินไปเดินมาหาผม เอ เอฟ เค เดี๋ยวไปหยิบน้ำแป๊บนึง เออเริ่มเลยเหรออ๋อยัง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  เออเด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 ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเข้าไปเลยครับผม เตโดโดขอให้ได้เป็น impostor เป็น crewmate อีกแล้ว เบื่อการเป็น crewmate ที่สุดเลยตอนเนี้ยบอกเลยนะเบื่อมาก อยากเป็น impostor บ้างช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้เป็นเลย นะ ได้แต่เป็นคนดีพอเป็นแบบ แบบคนเล่นธรรมดานี่แบบว่าเป็นทุกครั้งแต่พอมาทำยูทูบเบอร์ไม่เคยได้เป็นสักตาหนึ่งเลยไม่เข้าใจเลย แล้วก็ตายอีกโอ๊ย ไม่เล่นแล้วผมไม่เล่นแล้วเกมเนี้ยผมไม่เล่นแล้วไปเล่น Roblox แทนได้ไหมเนี่ยฮะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโว้